ตอนนี้หน้าประตู
จากประจวบมาจาก เชียงใหม่
พี่น้องมาแล้วครับ
ขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนนะครับ
เริ่มขายบัตรขายตั๋ว
ฝากด้วยครับพ่อเจรีพาเพลินด้วยนะครับ
หน้างานแล้วครับพี่น้องมาโอ้ ให้กำลังใจยังหนาแน่นเลยครับ ไอ้ไปยืนไอ้ถอยไปอีกนะ เชียงคนแน่นยางเขา บอกเราถอยอีกถอยอีก ผมมันไหลครับ ไอ้
อย่าลืมปั๊มแขนนะครับไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆนะครับ พื้นที่กว้างขวางนะครับรับจุคนได้จำนวนมากนะครับวันนี้นะครับ
ครับ
อย่าลืมปั๊มแขนนะครับไม่ต้องรีบนะครับใจร่มๆนะครับ
เดี๋ยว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 ถอยอีกหน่อยถอยให้หน่อยถอยหน่อยมันเชียง
หายก่อนนะครับก่อนนะครับ
ครับ คนถ่ายภาพอย่าเพิ่งบังคนเข้านะครับคนเข้ากำลังมาเลย
อย่าลืมนะครับฝากนะครับทุกท่านนะครับเข้าไปติดตามช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ลืมสั่งเขากล้องให้ตำรวจ
ทยอยทยอยเข้านะครับเรายังอยู่นะครับ ว่างนะครับ
บอกให้ขายตั้งแต่สี่โมงเย็น เป็นสองร้อยสี่
คุณพี่อยู่นี่เฮ็ดเขากล้องบ่
เฮ็ดอยู่ค่ะ
มีกล่องใส่อยู่ใช่ไหม
มีค่ะ
แต่ว่าแยกแยกแยกกลับให้ผมหน่อยหมายถึงว่ากลับใส่ถุง
ได้ได้จะใส่ถุงมัดให้
เอาสามสิบกล่อง นี่อย่างเนี้ย
มี
หมู
หมูทะเลค่ะ
อ่า เอา
มีหมูทะเลเอายังค่ะ
เอาหมูเอาทะเล
เอาหมูกับทะเลน้ำบ่อย่างละ
อย่างละสิบห้าเลย
อ่า
แล้วถือไปให้ผมที่กองบริการที่รถตำรวจนะ รถ
ข้างในไหมบ่
แมนข้างในรถตำรวจจอดนะบอกว่า
อ่าเดี๋ยวบอกคนน้ำเด้อ
ของผู้จัดการมาเดียววางสีเราจะมาคิดเงินนะผม
ค่ะ โอเค
โอเค
เอาหมู
พี่น้องจอดรถแล้วครับ สวัสดีครับ
โอ้ย
ใครดะไม่เอาไม่เอา
สบายดีวันนี้เหนื่อยหน่อยนะ
สบายดี
<laughs> ผู้จัดการบอสโจ
เจ้าจะเห็นให้เขาหน่อยแล้วเด้อตำรวจเขาจะบอกเยเอาพอดีงาม
โอเค ได้ค่ะ เดี๋ยวจัดให้เลย
สามสิบกล่อง
พอได้อยู่แล้ว เสื้อเขาขาย
ห้าร้อยบาทนะครับ
เออนั่นน่ะสิ
ขายอยู่ข้างห้องขายตั๋วครับ
จำหน่ายนะครับ
เป็นไงครับท่าน
โอ้คนเยอะมากวันนี้
เป็นไงประทับใจไหม
อย่าลืมปั๊มแขนนะครับชูแขน
อ่าประจุได้ถึงประมาณ
วันนี้ถ้า
ให้เจ้า
สามหมื่น
ผมดูแลขาดตกบกพร่องต้องขอโทษสจจันด้วยนะครับ
หน้าที่ปั๊มด้วยนะครับทยอยเข้าทีละแถวนะครับ
โอ้ไม่เป็นไร
เหนื่อยมากเลย
ขอบคุณทุกทุกท่านนะคร
ครับ เราต้องช่วยักันครับ
บ
ตั้งแต่เที่ยง
นะครับเออ
ถ้างานท่านให้ผมไปดูให้แบบนี้ก็ได้นะครับท่านไม่ต้องทำอะไร
แถวเดียวนะครับแถวเดียวนะครับ
วัดโจไม่ต้องทำอะไรนั่งอะไรยืนอะไรสดอย่างเดียวเลย
อ่า
เดี๋ยวขอเดินออกไปตาม
ได้ได้ เดินแล้วก็ปั๊มแล้วก็ไปเลยไปเลยไม่มีปัญหาครับ
ทยอยทยอยเข้านะครับขอบคุณทุกทุกท่านนะครับที่ร่วมกันนะครับมาเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อย่าลืมนะครับ ชูบัตรให้เจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ ชูบัตรแล้วก็ยื่นแขนนะครับ ยื่นแขนให้เจ้าหน้าที่นะครับ สำหรับท่านใดอยากได้เสื้อนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วันนี้จัดโปรโมชั่นนะครับสองตัวเพียงห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ
โอ้ยแพง พี่เดี๋ยวเอยเดินหน้าขึ้นมาอีกนิดนึงนะรถนะ
เดี๋ยวขยับมา
เดี๋ยว ไม่เอาไว้นั่นแหละเดี๋ยวค่อยนั่น
เดี๋ยวแม่ค้าจะมาด่าอีก รำคาญ
มา
เรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้าสู่ลานเพลินสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
สทจัน สทจัน
ฤดูกาลนี้นะครับ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ
สทจัน
มีแจกวัวนะครับ รางวัลทองคำนะครับ รางวัลจักรยานไฟฟ้านะครับ
แมนบ่
อ่าเรียนเชิญทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านนะ
อยู่ไกลไปได้กับมา
ยุคไก่อะไรมาจะใส่ล่ะ
ครับ
ฝากแม่สารคามไป
ข้าเจ้ายังมาแต่เชียงใหม่เชียงรายพุ่นอ่ะ
อยู่บ้านเชียงรายจ้า
นั่นเห็นบ่นี่ก็เชียงรายพุ่นอ่ะ
อดีมาเห็ดเขากองให้ซื้อถึงในท้อง
โอ
เรียน้เชิญนะครับสำหรับท่านใดอยากได้เสื้อสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
เชิญครับเชิญครับเปิดฤดูกาลซอดแจ้งจ้างปางครับตอนนี้ทุ่มนี้
เรามีจัดจำหน่ายนะครับ ที่ห้องขายตั๋วนะครับ จัดโปรโมชั่นอยู่ที่สองตัวห้าร้อยบาท
นี่ โอ้เสื้อเยอะๆใกล้หมดแล้ว โอ้ สุดยอดเลย อ่าผู้ขายเสียไหม อย่าเข้าใจว่าขาย อย่าเข้าใจว่าบูซ่าสบงเด้อขายเสียขายเสียครับขายบาท แม่มาจากทางไหนล่ะแม่
ซื้อบัตรออนไลน์แล้วอย่าไปซื้อบัตร
ชิงว่าชิงโชคชิงโชคชิงโชค
ได้ชิงสองตัว
มาไปมู่น่ะ มาถึงมู่นั่น
เออพี่มะเดี่ยว ถ้าคนที่เขาซื้อออนไลน์แล้วเขามาซื้อหน้างานเขาได้สองตัว
ไม่ไม่ได้ไม่เกี่ยวกัน
เหรอ
ใช่
สองบาท
ไม่ได้เหรอ
ออนไลน์ก็ออนไลน์สิ
ไม่หมายถึงว่า ถ้าเขาได้รางวัลทั้งสองทางเนี่ยสิแม่
อ๋อก็ให้ไปทั้งสองได้แล้ว
ฟ้าโชคดีค่ะ
อ่า ร้อยห้าสิบลุนว่าหาตัวท่องจักสอง
ท่องเอาดอกว่าแต่ว่าได้มั่ว
ในท่องละแม่มันจังไม่ได้มันหารถไปใส่
โอ้ยกินละมอไซค์ไปต่อเมื่อรถ
สิ
เมียนมีผลมีหาพัน
เขียนใส่ใส่ก่อน
อันนี้เล็กน้อยไม่ได้เสียหรอกครับ
เขียนใส่หลังบัตรจ้า
เขียนเส้นหลังบัตรเราหยอดเตะ อันนี้เราหน่อยโพดบ่น้ำเล่าดอก
เขียนเสือเด้อมันมีหมองเขียนเด้อใส่ใส่ขวา บอกเขาจะเอาน้ำเนี่ยหมองเขียนเสือ
เขียนใส่บัตรเขียนทุกคน
เขียนอยู่ทั้งหน้าเนี่ย
เขียนเขียนเขียนที่ปากกาแม่เขียนเลยแต่ว่า
ทีมงานนี่เราขายมาเลย เอาน้ำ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 ให้แน่นเดี๋ยว
<laughs>
ครับสนับสนุนนำฮอลล์แพ็กวันนี้นี่
อ่า
สุดยอดมากครับ
ดีใจบ่ครับพี่น้องมาหลายๆมื้อนี้
สุดยอดเลยครับคิดว่าสิไลก็มือปิดวง
เศร้าเมื่อยเลย
สุดยอดเลย
เศร้าเมื่อยเลย
เป็นกำลังใจ
ฝนกะฟ้าฝนกะเป็นใจคือบรรยากาศกับมื้อนี้ฟ้า
ขอไว้สองมือเลย
แจ่มใส
แม่นครับ ปกติมันมีหม่องให้แลกกันเลยระหว่าง คือเบิ่งเมื่อวานแม่นบ่สันเขาเขามาตั้งอยู่นี่ปกติสิตั้งไว้นี่แต่เมื่อวานแต่ว่าเกิดเบิ่งฝนตกเมื่อวานบ่
ย่านนี่ย่านฝน
ย่านเพราะว่าเรื่องการแสดงเขามาบ่ได้เต็มร้อยว่านี่ก็เลยซ้อมอยู่ข้างใน
เป็นไงครับบรรยากาศไฟแสงสี เมื่อนี้จัดให้เพิ่นอยากย่างคักเลยล่ะ
ท่านสอทอแม่น้ำเย็นๆเลยท่านสอทอจะบาดเลยนี่พี่เถอะ เดี๋ยวน้ำเย็นๆให้ท่านสอทอ
วันนี้ ผมเห็ดเวียกผมแล้วเบิดแล้วได้ครับ ทึ่งดูแลเรื่องไฟประดับตั้งแต่เมื่อวาน ดูแลพื้นที่ประสาน เจ้าหน้าที่ ตำรวจ ประสานเวทีเสด็จแบน บริหารจัดการ คนออกคนเข้าหน้าตัวหงตรงหงตัวคนตรวจบัตรมือนี้เรียบร้อยแล้วครับมือนี้ผมจะไปอาบน้ำแต่งตัวรอๆมาเบิ่งหมอลำสาวหน่อยแล้วพี่น้องครับ นี่ครับรถงัว พี่แนนพี่แนนเอาน้ำน้ำใส่ถุงให้ผมหน่อยสิบสิบขวด เอ้ยสิบสองเอาโหลหนึ่งอะเอาเอาเย็นเย็น งัว ถ้าเปิดออกมาเบิ่งงัวครับนี่ มาแล้ว ผู้ใดจะเป็นเจ้าของงัว หนึ่งสองสามสี่ มีหาตัวตัวหนึ่งกำลังกินยา รถจักรยานไฟฟ้า นี่ นั่นแหละครับ ใครจะเป็นผู้โชคดีวันนี้นะครับ ซอยเชียซอยสะโอ้ยสั่งกลับมา ออกขวาออกขวาออกช่องขวา เจ้าต้องออกขวาแล้วก็ออกเขาพาสนามออกคุณดิตรงนี้เขาปิดแล้วไปว่าได้ดิเจ้าต้องออกข้างคุณ โอ้เอา ขออนุญาต ไปอาบน้ำกันครับพี่น้องมันนี่จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไหม ห่อนแห้งครับ เฮียแตงเฮียแตน ขอบคุณหลายๆครับ